ไหร่เท่าไหร่ บาทนะครับเป็น อ่าสวัสดีครับผมนะสวัสดีนะครับผมแชร์แชร์อยากได้สูตรสมัครครับผมนะอ่า อ่าสวัสดีนะครับผมใครเข้ามาแล้วสามแชร์ลงกลุ่มได้เลยนะครับ มาแล้วมาครับมาแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่าวันนี้ผมเอาทุนเข้ามาเช่นเคยนะครับผมเอาทุนเข้ามาเหมือนเดิมเลย โอ้โหดอกนี้เข้าไป กำไรแล้วนะครับผมนะกำไรแล้วนะครับ เอาสวยนะครับไหลๆนะครับไหลๆไหลๆไปนะครับไหลๆไป ดูนะครับบวกเท่าไหร่เท่าไหร่ ได้ทั้งหมด สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับได้ทั้งหมด สองพันสามร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ อ่าถือว่าเฮงอยู่นะครับผมนะถือว่าเฮงอยู่เลยนะครับรับรางวัลนะครับ อ่ะ free spin แจกนะครับผมนะอ่าสูตรแสดงว่าสูตรใช้ได้นะครับผมนะสูตรใช้ได้เลยนะครับ ซื้อก่อนเลยนะครับอ่าเรามาซื้อ bet ละสี่สิบบาทก่อนนะครับอ่า ผมมาไป นะครับอ่าแปดครั้งนะครับผมนะแปดครั้งมาแยกมาแล้วนะครับแยกมาแล้วอ้าวสวยนะครับผมนะสวย แมมมาดิ นะครับเกือบมาสวัสดีครับผมนะเม้นไม่เลขไม่เม้นเลขบัญชีนะครับผมนะไม่ต้องเม้นเลขบัญชีเข้ามานะครับสวัสดีด้วยนะครับผมสิบห้าคนดูนะครับ โอ้โหแมมเต็มดอกนะครับดอกนี้เข้าไปนะตัววินจะมาไหมสิบจะโอ้โหนะครับตัววินไม่มา อ้าวสวยแมมมาดินะจริงอ้าว สวย ครับผมนะคูณสองไปดิอ้าวเอไปดิคูณหกไปแล้วนะครับ อ้าวมาอีกแล้วสิบนะครับคูณไปคูณหกสูงสุดเหรอ โอ้ น้อยจังนะครับ สวัสดีสิบเก้าคนดูนะครับผมนะใครเข้ามาแล้วนะครับผมสามแชร์ลงกลุ่มได้เลยนะครับผมใครเข้ามาแล้วสามแชร์ลงกลุ่มได้เลยนะครับมารอดูกันว่าผมจะได้ทุนหรือจะเสียนะครับ ดอกสุดท้ายว่าไง เออเหอะจบนะครับผมนะดอกนี้ได้พันห้านะครับผมรับรางวัลเลยนะครับไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับไปดูหน้าสูตรก่อนนะครับ อ่าสูตรอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหน้าสูตรอยู่ที่บอกหน้าสูตรบอกอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่า ในการแจกอ่าไอการเสียในการ free spin เนี่ยเราจะเสียอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่า อ่าอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามีเปอร์เซ็นต์บวกนะครับผมนะอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเปอร์เซ็นต์เสียเหมือนผมนะครับผมนะเมื่อกี้เสียไป หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ไม่เป็นไรซื้อใหม่ดูอีกทีนึงนะครับซื้อใหม่ดูอ่าซื้อใหม่ดูอีกทีนึงนะครับผมนะไป อ่าได้แค่สี่อันเองเหรอนะครับผมนะต้องได้เยอะๆนะครับอ่าสวัสดีนะครับผมนะจ๊ะ รางวัลที่คุยเมื่อคืนอ่าฮะรางวัลที่คุยเมื่อคืนนะครับผมนะใครครับ อ่า มาแล้วครับสองไปแล้วนะครับสอง อ้าวสวยนะครับผมสวย สิบไม่ได้โอ้โหสิบไม่มานะครับ โอ้ ข้าม เอมาดิ เอมาเอเกือบมานะครับสวัสดีนะครับผมนะสวัสดีนะครับ ใครเข้ามาแล้วสามแชร์ลงกลุ่มได้เลยนะครับสามแชร์ลงกลุ่มหนึ่งแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองนะครับพร้อมแคปชั่นหมายเลขบัญชีมาด้วยนะครับใครที่ไม่ได้แชร์ไม่เป็นไรจัดปาร์ตี้ผมแท็กเพื่อนห้าคนได้เลยนะครับแชร์ไม่ได้แชร์โดนบล็อกนะครับ อ่า เอาสวยนะครับวินมาสองนี้ก็สี่หกแปดนะครับผมอ่ายี่สิบสี่เลยนะครับ อ่ายี่สิบสี่นะครับมาดอกสุดท้ายพอดีด้วยนะครับหนูนะครับอ่าบวกมานะครับผมนะบวกมาพันกว่า อ่ากติกานะครับผมนะกติกานะครับผมนะอ้าวบวกนะครับผมถือว่าบวกอยู่